นี้แล Uddhaṃ pādatalā เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา Adho kesamatthakā เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป Tacapariyanto มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ Pūro nānappakārassa asucino เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ Atthi imasmiṃ kāye มีอยู่ในกายนี้ Kesā ผมทั้งหลาย Lomā ขนทั้งหลาย Nakhā เล็บทั้งหลาย Dantā ฟันทั้งหลาย Taco หนัง Maṃsaṃ เนื้อ Nahārū เอ็นทั้งหลาย Aṭṭhī กระดูกทั้งหลาย Aṭṭhimiñjaṃ เยื่อในกระดูก Vakkaṃ ไต Hadayaṃ หัวใจ Yakanaṃ ตับ Kilomakaṃ พังผืด Pihakaṃ ม้าม Papphāsaṃ ปอด Antaṃ ไส้ใหญ่ Antaguṇaṃ ไส้น้อย Udariyaṃ อาหารใหม่ Karīsaṃ อาหารเก่า Pittaṃ น้ำดี Semhaṃ น้ำเสลด Pubbo น้ำหนอง Lohitaṃ น้ำเลือด Sedo น้ำเหงื่อ Medo น้ำมันข้น Assu น้ำตา Vasā น้ำเหลือง Medo น้ำลาย Siṅghāṇikā น้ำเมือก Lasikā น้ำลื่นหล่อข้อ Muttaṃ น้ำมูตร Matthake matthaluṅgaṃ เยื่อมันสมองในกะโหลกศีรษะ Iti ดังนี้แล